ใช้สถานะแฟนเป็นการ
เออเข้าเรื่อง
เลิศอยู่นะ
เลิศอยู่นะไม่อ้อมด้วย
<chuckles> อืม ตรงอยู่ ตรงเลยตรงเลย
ยังไงคะ
ขา
ยังไงคะ
ตามพี่เลยค่ะ ตามพี่เลย
ตามพี่คือยังไงคะ
คือยังไงคะ
ตามนั้นเลยค่ะ <coughs> เสียงสูง
เห็นที่เขาสัมภาษณ์ล่าสุด
ค่ะ เห็น หนู หนูเห็นตาม อ่า ตามสื่อต่าง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามที่พี่ ๆ ลงอะค่ะ หนูเห็น เห็นหมดเลย <chuckles>
มีการคุยกันอะไรไหมคะหลังจากนั้นที่เขาพูดไป
ค่ะ ก็ ก็มีแซวบ้างค่ะ อืม ๆ โอเค เห็นนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็โอเค
ได้ค่ะ ได้ ได้หมดเลยอะค่ะ มันชัด มันก็ชัดเจนในตัวของมันแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียก เรียกอะไรก็ได้หมดเลย อืม
เขาบอกว่าตอนเนี้ยเขาชัดเจนกับเรามาก เรารู้สึกไง
ก็ดีค่ะที่ กับใหม่คน เดียว <chuckles> โอเคค่ะ ก็ถือว่าดีค่ะ
จริงๆแล้วสำหรับใหม่เราคิดว่าการที่สถานะมันสำคัญไหม
สำหรับใหม่ ใหม่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอะค่ะ ใหม่ดูที่ ส่วนใหญ่การกระทำน่าจะสำคัญกว่า คือถ้า ถ้าเรียกสถานะนู่นสถานะนี้ แต่การกระทำคนละทาง อย่างเงี้ย ก็น่าจะเสียใจ ใช่ไหมคะ แต่ว่าการกระทำต่อกันแล้วมันดีก็โอเค สถานะก็แล้วแต่เลย อะไรเงี้ย
ที่ผ่านมาก็คือชัดเจนตลอด
ใช่ ๆ
พอเรียกแฟนแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมคะ
ใช่ค่ะ
หวานขึ้นไหมดูแลกันมากขึ้นไหม
<chuckles> ก็ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็ทำตัวเหมือนเดิม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาก อืม ก็อาจจะแบบ มีเรื่องให้ล้อมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ย อืม
เขาเป็นทุกอย่างให้กับเราด้วยไหมคะ เขาเป็นทุกอย่างให้กับเราด้วยไหม
ค่ะ ก็ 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 ก็ได้ ค่ะ <laughs> ได้ค่ะ
เหมือนเขาก็ชมเราบ่อยเนาะพวกพวกคาเฟ่คาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยแฟน
อื ม
<laughs> ทำไม
เลย ก้มไปอยู่ใต้ไมค์
เหมือนเขาคอมเมนต์เก่งเหมือนกันเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ หลัง ๆ อะเก่งมาก ไม่รู้ไป อ ไปเอาแรงมาจากไหน เก่งมาก ชมเก่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ปกติหยอดเก่งแบบนี้ไหมคะเวลา
ไม่ ไม่ ไม่ชม พี่พี่เต๋อเป็นคนไม่เคยชมเลยค่ะ
อืม
จนใหม่ต้องถามพี่เต๋อว่าแบบ อืม พี่เต๋อไม่ชมหนูเลย คนอื่นชมหนูสวย พี่คนเดียวเลยไม่เคยชมหนูเลย อะไรเงี้ย
ไม่ใช่เขาแบบแย่งชมจากคนอื่นหรือเปล่า
แล้วพอเขาชม
แล้วแล้วเขาก็ แล้ว แล้วหลัง ๆ นี่มาแปลกมาก อะไรเงี้ย อืม แปลกมาก
พอเขาชมเราเราเรารู้สึกยังไงบ้างแบบจะกระจี้ไหมหรือยังไงอะไรเงี้ยคนอื่นก็จะมาแซวกันเยอะอะไรเงี้ย
ก็ได้ค่ะ ก็ดีค่ะ ใช่ เราจะได้แบบ อืม โอเค อะไรอย่างเงี้ย
เขามาช่วยโปรโมทคาเฟ่บ้างไหมคะตอนนี้
ก็ตอนนี้พี่ก็ช่วยนะคะ แล้วก็มีหลายคนมาช่วยใหม่มากเลย ล่าสุดคุณมิ้นท์เพิ่งมา ใช่แล้วก็แบบเพื่อนๆมาช่วยกัน เพราะว่าใหม่เปิดโซนใหม่ที่ร้านนะคะเพิ่งเปิดได้แบบอาทิตย์สองอาทิตย์เองก็เลยแบบชวนเพื่อนๆในวงการอะไรเงี้ยมามาถ่ายรูปกันก็ขอบคุณมากๆเลยมีแบบคุณมินก็มาถ่ายสวยงามเรียบร้อยอะไรอย่างงี้
จะมีเซ็ตคู่ไหมคะที่คาเฟ่ของเรา
ตรงนั้นเอ่อตรงต้องรอดูแล้วกันค่ะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออต้องคิดคอนเซ็ปต์ไหมจะแบบไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่ตรงนั้นจะเปลี่ยนคอนเซ็ปต์ไปเรื่อยๆค่ะใช่ช่วงวาเลนไทน์แล้วกันช่วงวาเลนไทน์เดี๋ยวถ่ายให้ดู
อย่างคาเฟ่ที่เราเปิดแบบนี้เขามีส่วนร่วมเราเข้ามาช่วยเหลืออะไรยังไงบ้าง
<laughs> ก็ที่จริงเหมือนเป็นกำลังใจมากกว่าค่ะเพราะว่าทุกๆ detail ไอเดียอะไรอย่างเงี้ยใหม่ก็จะเป็นคนคนลงมือคนทำอะไรเงี้ยบางบางทีก็ไม่กล้าแบบไปถามอะไรรบกวนเพราะว่าตัวพี่เองทำงานหนักอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบไม่ค่อยไม่ค่อยอยากจะเอาเรื่องให้คิดมากใช่แล้วก็จะคิดทีเดียวพี่ก็จะเห็นอีกทีคือโปรเจกต์แบบเสร็จแล้วอะไรเงี้ยพี่ก็จะเป็นแนวให้กำลังใจ
เป็นที่ปรึกษาเป็นให้กำลังใจด้วย
ใช่ก็ให้กำลังใจเราก็ให้เขาก็ให้อะไรเงี้ยค่ะเพราะทำงานหนัก
อย่างช่วงนี้จะมีเวลาได้เจอกันบ้างไหมคะเพราะต่างคนต่างทำงานเยอะแล้วเงี้ยพี่ก็ถ่ายละคร
ใช่ค่ะก็คือถ่ายละครสองเรื่องของพี่ก็เพลงรักเจ้าพระยาใช่ค่ะที่ที่ออนอยู่ก็ยังถ่ายอยู่เลยอะไรเงี้ยก็ชะตากรรมเดียวกันค่ะละครสองสองเรื่อง
อย่างพรุ่งนี้
<laughs> เจ็ดวัน
อย่างพรุ่งนี้วันเกิดเขาแล้วมีอะไร
มีค่ะมี <laughs> มีค่ะมีเลยค่ะ
จะมี
อย่างอย่างทุกปีเราทำกิจกรรมอะไรร่วมกันนะวันเกิด
<laughs> วันเกิดพี่ก็จะเป็นทำบุญค่ะถ้ากิจกรรมร่วมกันก็คือทำบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ใหม่เตรียมของเซอร์ไพรส์เรียบร้อยแล้วค่ะพี่ต้องเซอร์ไพรส์มาก
แสดงว่าได้คุยกับพี่เขาไหมหรือว่าไม่ให้เขารู้เลยวันนี้ได้คุยกัน
ก็ก่อนก่อนถึงวันเกิดหนูพูดตลอดเลยค่ะว่าแบบเดี๋ยวเราคอยดูนะวันเกิดพี่พี่ต้องเซอร์ไพรส์มากอะไรอย่างงี้
พูดไปก่อน
ได้ว่าแบบเราจะมาทางไหน
แล้วพี่เขาก็จะบอกหนูว่าให้พี่เดาให้พี่เดาไหมล่ะถ้าพี่เดาก็ก็ถูกอะไรอย่างเงี้ยใหม่ก็แบบงั้นอย่าเดางั้นอย่าเดารอเซอร์ไพรส์ดีกว่าอะไรอย่างงี้
จริงๆพอเขาโตขึ้นเรายังมีเป็นห่วงเรื่องอะไรบ้างไหมคะเป็นห่วงพี่เต๋อ
สุขภาพแล้วกันค่ะเหมือนญาติผู้ใหญ่เลยเนาะเป็นห่วงญาติผู้ใหญ่ <laughs> เพราะพี่เต๋อก็จะเป็นห่วงสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่อยู่ๆก็จะง่วงนอนเก่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นห่วงเรื่องสุขภาพทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีอะไรอยากจะอวยพรเขาผ่านสื่อไหมคะอวยพรวันเกิด
อวยพรวันเกิดเหรอคะก็ Happy Birthday มั้งคะขอให้เรตติ้งละครปังๆๆค่ะเออ
จะมีโอกาสแบบหาเวลาไปท่องเที่ยวกันไหมคะหลายคู่ก็แบบว่ามีทริปมีอะไรกันอย่างเงี้ยของเรามีบ้างไหมคะ
มา
วางแผนไหม
ตอนนี้ยังไม่ได้มีอะค่ะใช่ก็ถามพี่เขาอยู่ <laughs> แต่ยังไม่มีค่ะ
แต่อย่างพรุ่งนี้ก็มีโอกาสได้เจอกัน
วันเกิดใช่ไหมคะใช่ค่ะวันเกิดก็จะเป็นไปทำบุญค่ะ
ภาพสิบคู่ก็ต้องมาเหมือนเดิม
เดี๋ยวดูก่อนค่ะ <laughs> เดี๋ยวดูก่อนว่ามีว่าจะถ่ายไว้ไหมแต่ก็เดี๋ยวคงมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขออัปเดตอาการบ้านหมุนตอนนี้หน่อยเป็นยังไงบ้างหายหรือยังคะหรือว่ายังไงบ้างอ๋ออาการ
ตอนนี้ตอนนี้ดีขึ้นค่ะ รักษาแบบต่อเนื่องใหม่ต้องกินยาไปเรื่อยๆ น่าจะแบบหกเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบดูคือต้องดูแลตัวเองหนักๆเลยอะค่ะอืมแต่ว่าก็อยู่ในทิศทางที่มันดีขึ้น
ไม่ได้มีกำเริบอะไรอีกแล้วเนาะตอนนี้
ไม่ไม่กำเริบแล้วแต่วันนะคะบางวันถ้าสมมติว่าเอ่อเครียดหรืออะไรเงี้ยก็จะแบบมีอาการนิดๆหน่อยๆที่แบบทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยมันกำลังจะมาอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะแบบเหมือนดึงตัวเองกลับมา แบบไม่ต้องคิดเยอะแล้วก็พักผ่อนเยอะๆค่ะแล้วอาการมันก็จะดีขึ้น
ผลกระทบกับงานกับละครที่ถ่ายอยู่ไหมคะ
ผลกระทบไหมเหรอคะก็อาจจะแบบอาจจะทำงานถึงเช้าไม่ได้หรือทำงานถึงตีสองตีสามอย่างเงี้ยไม่ได้เพราะว่าอ่าร่างกายไม่เหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถามว่ากระทบไหมไม่กระทบค่ะก็ก็ทำงานได้เต็มที่ทำทุกอย่างที่ผู้กำกับอยากให้ทำทำหมดเลยค่ะแต่ว่า
แต่แค่ฟิกเรื่องเวลา
แต่แค่บอกว่าแบบอ่ะใหม่อาจจะแบบสว่างคาตาไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าใหม่มีอาการนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแต่ดีขึ้นขอบคุณค่ะ
คุณหมอให้ follow เรื่อยๆไหม
คุณหมอก็ไปหาหมอทุกเดือนเลยค่ะ เพื่อไปรับยาไปลดลดยาอะไรเงี้ยก็รอวันที่จะลดโดสลงแล้วเพื่อจะให้มันแบบหยุดกินอืมเพราะว่ากินยาเยอะๆก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ